สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องคำผาน Channel ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ สิพา มาเฮ็ดต้มปลาค้อสู่กินครับ
จากไผดังกับเจ้าของ
อ๋อจากจากพันแอร์ครับจากพันแอร์
โอ้ย
เดี๋ยวเบื้องหน้านะครับท่านผู้ชมเบื้องหน้านะครับ
ครับ
เออ
จากบ้านแอร์
เดี๋ยวติดตามรับชม นี่เลยครับพี่น้อง ปลาค้อใหญ่ครับพันแอร์เพิ่นไปตึกมามื้อนี้เราสิมีเมนูต้มแซ่บๆสู่กินครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตคั่วปลาก่อนข้าวนึงครับ
หันมาหา
สองสาม
ครับพี่น้องเดี๋ยวสิหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น ไว้แต่ต้มเฮา หั่นชิ้นงามๆไปต้มครับ เดี๋ยวเอาใส่ออกก่อน มีดก็บ่เข้าเด้
ใส่รถใส่ข้าวใส่นี่แหละ ต้มปลาค้อใหญ่ครับมื้อนี้ ผู้ใดอยากกินก็
พอดี กินด้วยกันครับ
ติดต่อผ่านแอร์ครับ บ้านทรัพย์สมบูรณ์ตำบลมะจันอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ เอาเบิ่งหน้าผ่านก่อน
เออครับแอร์คอมพิวเตอร์ครับแอร์คอมพิวเตอร์
ติดต่อมาครับ อยากกินที่ไหนต้องสั่งโทรมาบอกก่อนนะครับเนาะ ต้มแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวแลง
รอกินรับชมครับเดี๋ยวกินให้เบิ้งแซ่บๆเลยพี่น้องมื้อนี้เราต้ม
นี่ใส่ตัวงามเด้อวันนี้เด้อ คุณอ่ะ ปลาค้อสดๆครับขาเมื่อกี้นี่
หั่นก่อนแม่ปาดก่อนแม่ปาดเป็นบักก่อน เออปาด ปาด เออหามันตีออกก่อนแม่ล่ะเนาะ มีลูกบอกลูกไม่หลานบอกหลาน
พอ ตึกแหได้ครับ ฉลองปีใหม่ย้อนหลังครับ
ปาดเครื่องเทศเลยเป็นปาดเนี่ย
อันนี้หัวมัน
ปาด
บุสิบ่ซับออกเป็นชิ้นเลยครับสิเฮ็ดเป็นชิ้นเลยครับหัวใหญ่ๆเลยครับมันจังแซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังเลยครับ
โอ้ยพี่น้อง
ครับพี่น้อง
หัวขาบใส่
ครับใส่
ใส่อยุใส่หัวครับใส่อยุใส่
โอ้ยทายมาท่านครับพี่น้องเสียเพิ่นเอาลงปลาลงหม้อไว้บ่ครับ
คักคักพี่น้อง
ตักหัวบังตักหัวกันบังโลก
หัวขาบใส่ครับ
ตักหัวโซ่พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยหัวแบบใหญ่เลย
ต้มแบบบ้านๆ
เป็นแซ่บจังครับพี่น้อง
โอ้ยคักโคตรเบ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 อยู่นี่ได้กัน เจ้าหน่อยก็มาชิมครับพี่น้อง
ครับติด ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับมือใหม่เฮ็ดหัดเฮ็ดครับ อาจสิเว้าบ่ทองหรือเว้าอิหยังผิดไปก็ขอโทษประการใดด้วยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามช่อง คำภาน Channel ครับมีเชฟแอร์เป็น ช่องเอกลักษณ์ครับพี่น้องอาจจะได้เห็นหน้ากันยาวๆครับ
แอร์ก็มีเตอร์
ส้มต้มปลาอีกแค่น้อยครับพี่น้อง น้ำกำลังเดือดเลยครับ เดี๋ยวฝากติดตามผลงานพวกผมไปเรื่อยๆนะครับเด้อฝากกด subscribe กดติดตาม
ครับผมพันเนี่ยครับ
สวัสดีครับผมโจโจ้ Channel ครับ มาพี่น้องมาดิ มากินต้มปลาค้อต้มปลาค้อใหญ่บ่
กินนี่ยังครับกินนี่ยังครับ
หัวหน้า
โอ้ยของแท้หัวคาบใส่ครับบัวละ
บอกแม่ ตักเบิ่งดู ใส่หัวครับใส่น่ะ
ได้ได้ได้เอ้พี่น้องมาเนี่ยครับเอ้พี่น้องมาเนี่ย
บัวละครับ
ของแท้
แต่ตัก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 โซ่ครับเป็นไงพี่น้องมึงเนี่ยครับ
ตึกมาใหม่ๆ
โอ้ยคักโพด
หัวใหญ่หัวใหญ่
เอาเอากินโซ่นะครับกินโซ่ในพันแยกกินโซ่นะครับ
รุ่นโลบ่ได้โน
ตักออกมานี่เออ
อ่าพันแยกกินโซ่นะครับ
อย่าบอกอย่าบอก
เอาใส่ป่ะนี่
โบ
กินโซ่นะครับ
ขออนุญาตใส่มือเลย
ย
พี่น้อง
ครับเด้อ เป็นยังไง
คักครับ
คัก
อ่ากินโซ่นะครับกินโซ่เนี่ยกินโซ่เนี่ย
เดี๋ยว ขออนุญาต
ขออนุญาตครับขออนุญาตคำหนึ่ง ต้องมีแนวลองข้อกันด้วยพี่น้องเด้อ
โอ
อ๋อ
้
พบกับช่องคำภาน Channel ครับ
ขออนุญาตสวดก่อน ชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน
เอาแล้วครับ
อาชีพนะครับพี่น้อง อืม
คักบ่พันโจ
จังสี่ จังสี่
ขอคำนี้นะครับคำนี้ในพันเอ้คำนี้จำแก้วลงไปครับ อื
คักบ่
ม
ตัก
จัง
เอาเลย
ใส่แม่ตักใส่แม่เนี่ย
เลย
เอากินปลาโซ่พันเนี่ยกินปลาโซ่พันเนี่ยครับ
เนี่ยครับ
เอาตักมึงดู
หัวปลายังไงพี่น้องมีใส่มียังครบสุดครับ เอากินโซ่นะครับ
เอาขออนุญาตเด้อบัดนี้เด้อ
อ่าช่องพี่โจกินโซ่นะครับ
มาครับพี่น้องครับมากินน้ำกันครับ
อ่ากินน้ำกันแซ่บๆม้วนๆฮ้อนๆครับฮ้อนๆครับอือเอาสดสดสด
ฮ้อนๆมึงฮ้อนๆดูเนี่ย ควันออกตรงไว้พี่น้อง เอาใส่เลยเด้อ
อืม
ใครอยากมาพานแอร์เลยครับพานแอร์ภาพใบครับ
แซ่บฮะ
ต้มปลาค้อใหญ่แบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ เอามีผักมีหญ้ามาให้กินน้ำกันครับ
สดน้ำแซ่บแห้ง
แม่นครับ
ปลาค้อธรรมชาตินะครับตึกแหมาได้มื้อแรกนี่
ครับผม แม่นครับ
กับเบิ้งที่ท้ายคลิปมาเห็นอยู่เนาะ
แม่นครับพี่น้อง
โอ
ไปเบิ้งเดี๋ยว้น้ำผู้ใดอยากกินติดต่อภายในได้
ยครับ พานแอร์ภาพไปครับ
เอากินแบบ
อยู่ไสก่อนบ้านอยู่ไสก่อน
บ้านทรัพย์สมบูรณ์ครับผม
อืม
บ้านทรัพย์สมบูรณ์ครับ
ตำบลมะจัน
ตำบลนั้นครับตำบลนั้นครับ
ตำบลมะจันอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ตำบลมะจันอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องเด้อสนใจ
สนใจมาเลยครับ
มารวมวงรวมนั้นน้ำกันได้นะครับเด้อพี่น้อง
มักกินใส่ติดต่อได้ใส่ปลาค้อครับผมลำ
ครับผม
แมนครับ
สดผมลำบะใส่เขาใส่ใส่เขาน่ะ
อ่ะสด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 ครับสด
นี่ครับ
เอาสดใส่มึงดู
ครับ
เป็นไหน
พี่น้องเอ้ย
คัก
คักแซ่บ
สุดยอดครับ
แซ่บคัก
ใครอยากกิน
ขออนุญาตกินนะครับเอาเอาคำหนึ่งครับโอ้ครับโอ้ครับ
มา ใส่ใส่เบิ้งดูมึงดู
ช่องพี่โจครับ เอาคำยังไงคำยังไง
เดี๋ยวหาก่อน
เอาใส่น้ำเนี่ยใส่น้ำเนี่ยใส่น้ำเนี่ยครับใส่น้ำเนี่ย
สดผักน้ำ เต็มซ่อน
เตรียมช้อนคำยังไงครับ
ซ่อนต้องใส่ซ่อนนี้ด้วยครับต้องสดแซ่บไอ้ซ่อนเง่าสดมาแซ่บมันไหน
ครับผมครับ
แมนครับ
บ่เต็มคำ
โอ้ยเป็นเสียบเลยพี่น้องเลย
โอ้ยครับจักหน่อยครับมึงครับตามมุนกิ่วครับจักหน่อยนะมึงครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับพี่น้อง
แซ่บ
บ้านโดนครับ
ขาเสื้อน้ำจางครับเรื่อง
มีแนวขาเชือน้ำครับ
ครับ
มด่าเพื่อน
เอาฝากช่องนะครับฝากช่องนี้ฝากช่องนี้ครับ
ฝากช่องโจโจ้ Channel ด้วยครับเด้อขอบติดตามได้นะครับกดไลค์กดแชร์ได้เด้อ
ครับ กับช่องอ่าคำผาน Channel ครับมี
ข้าวหมาสั้นแล้วครับ
มีพานแอร์เป็นตัวรักเป็นตัวซอย
ครับผม แมนครับมีพันแอร์เฮ็ดโนยูโนกินสู่พี่น้องเบิงไปยาวๆครับ
มาติดตอนพายแอร์ได้ครับใครอยากมาอยากกิน
ครับ
ครับอยากยังบอกครับ
แมนครับพี่น้อง
อาหารตามฤดูกาลครับช่วงไหนวันแห่ได้กับวันช่วงไหนมีลาบทงลาบเท่าก็ติดต่อได้ครับช่วงไหนมีตอนมาซิ่วติดต่อได้
ครับผม แมนครับ ครับผมพี่น้อง
ใครอยากกินมาเลย
ครับก้อยเต้นครับ
ครับผม
เออก้อยยังก็
ก้อยโคโยตีก็มีครับ
ก้อยตาแม่นกับมี่ครับพี่น้อง
ครับผม
แม่นครับก้อย
ก้อยตาแม่นบอกคุณดูเป็นไงก้อยตาแม่นนะ
ครับครับพี่น้องก้อยกอกจังๆ
ก้อยก๊อก
อืม
ไปยังคู่ว่าก้อยตาแม่นหรือว่าก้อยก๊อกติดต่อได้ครับ
ครับผมติดต่อได้ได้พี่น้องนะ
ครับ
ช่อง
ช่องคำพา Channel ครับติดตามรับชมรับฟังได้ตลอดครับเดี๋ยวมีคลิปเลยชมยาวๆครับพี่น้อง
ครับ
เป็นคลิปในการทำมาหากินนะครับก็ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยครับเด้อ
ครับผม ครับผม
เพื่อที่มาการทำมาหากินกันหาอยู่หากินกันติดตามกันได้
ครับผม
มาพี่น้องกินข้าวไปนี่ไปแล้ว
เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวขอ
ขอกินข้าวกัน
ขอลาพี่น้องนะครับผมลาพี่น้องนะครับ
ไปแล้วครับ
สวัสดีคร
คร
ขอบคุณคัรับ
บ
ับผม